날 보며 Tell me, tell me now. Hey ya, hey ya, hey ya. 뜨겁게 떠오르는 해야. 별안간 홀린 그 순간
ในที่สุดของจากพี่โต้งก็มาส่งแล้วนะคะ คือแบบว่า กล่องอย่างใหญ่ กล่องจะใหญ่ไปไหนเนี่ย สภาพก็คือตอนแรกกะว่าจะเปิดบนโต๊ะเนี่ยแหละ แต่รู้สึกว่าโต๊ะนี้ไม่น่าจะ <laughs> วางกล่องใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ เหมือนพื้นที่ไม่อำนวย ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็คือเราต้องมาเปิดบนพื้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอ <laughs> พื้นที่ไม่พออ่ะ เดี๋ยว เรามาเริ่มแกะเลยดีกว่า อุ้ย เราเปิดมาด้วย อุ้ย อุ้ย ถุงครบรอบฮงไก2ปีปะ ถุงครบรอบฮงไก2ปี ที่ของงานไอเนี้ย ที่เขาจัดเมื่อตอนเดือนที่แล้วอะอุ้ยเรนไม่ได้ไปอะเสียดายมากเลยอะ น้องเตลน่ารักมาก มามีก็สวย ครับเตลมันเลียวเกิน อุ้ย พี่ต้องส่งอะไรมา ส่งอะไรมาให้ อันนี้เป็นโปสการ์ดเหรออันนึงนะ ทีละอย่างทีละอย่างใจเย็น อึ๊บ เดี๋ยวนะ เอาวางไว้นี่ก่อน ไปล่วง <laughs> ทีละอย่างนะ ทีละอย่าง อ่ะ มี อันนี้เหมือนน่าจะเป็นโปสการ์ดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ หรือเปล่า กิจกรรมเหรอ น่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาจัดที่งานมั้ง แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ โปรดบอกที ลูกโป่งเหรอ เหมือนลูกโป่งเลยอ่ะ น่าจะเป็นลูกโป่งนะ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย พวงกุญแจ หรือเปล่า standee เหรอ แกะได้ไหม เจผ่านแน่เลยใช่ไหม <laughs> ลูก้า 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 อยากได้น้องเซเล่อะ อยากได้ลูกสาว ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ เฮ้ย อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ใช่ไหมที่พี่โตบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นขยะก็ได้ อันนี้ใช้ได้ปะเนี่ยพี่ บอกน้องทีว่าอันนี้ใช้ได้เปล่า ขอแกะดูก่อนนะมึงนะ ใช้ได้ไหม บอกที มันคือขยะ พี่โต พี่โต้งแล้ว ก็อย่างที่บอกบางทีอาจจะเป็นขยะก็ได้แล้ว ของแท้ พี่ส่งมาแค่กล่องแล้วไหนของ แล้วไหนของ หรือว่าอยู่ในถุงที่ยังไม่ได้เปิด ใช่ไหม อะไรต่อเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะลำบากมากอึ๊บ อ่ะ we got each other alright โอ้ อันนี้ของ789เหรอ เฮ้ยเอาอย่างเรื่องเลิศด้า อันนี้ตอนไปเชียร์คอน789เหรอดีจังเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะ ต่อไปคุยของเยอะมากจะเปิดเสร็จกี่นาทีเนี่ย อันนี้ เฮ้ย ซองใส่การ์ดเหรอไอที่ใส่บัตรของบัตรใช่ไหมของบัตรหรือ789โอ้ของ789เอ้ยเอาอย่างเรื่องขอบคุณค่ะ อ๋อมีสายให้ด้วย นะ การ์ดโรบินมันมีด้านในอีกใช่ไหมขอแกะนะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ โรบินหมดเลยมั้งเนี่ย อ่ะโรบินหมดเลยนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยขยะหรือของใช้ได้ สติกเกอร์ อุ้ยเดี๋ยว อันนี้คือการ์ดเหรอพี่แกะไว้ยัง แกะแล้วแน่เลย มีสติกเกอร์อ่ะอันนี้คือพี่โต้งแกะแล้วแน่แหละ จ้ะ เราแกะแล้วจริงด้วย ไม่เหลือการ์ดแล้ว โอ้ มีอะไรอีกเนี่ยในถุงนี้ก็เยอะอยู่นะยังไม่หมดด้วย ครับ มามี อุ้ยนี่คือพวงกุญแจเหรอไม่ใช่อ๋อเข็มกาดมันคือเข็มกาด เข็มกาดครับก้า ขอบคุณค่ะเราขอบคุณทุกอย่างเลยที่ให้มาถุงนี้หมดละโอเค อันนี้เป็นโปสการ์ดใช่แหละโปสการ์ดอโป อ๋อที่ให้มาใส่อันนี้แน่เลยอะ ใส่อันนี้ใช่ไหมนี่ ก็ เดี๋ยวแกะมาลองใส่หน่อยดินิดนึงนะ ใส่ไงวะ <laughs> ผิดด้านหรือเปล่า อ๋อใส่อันนี้นี่อุ้ยเท่มากนี่เป็นอโปใช่ค่ะเรนเมนอโปนะ แย่ อันนี้ พี่โต้งให้มาด้วย <laughs> นี่คือนี่ให้มานี่บอกว่าของแห่งความทรงจำคืออันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> รูปพี่โต้งสมัยเรียน โอ้ย ไม่เป็นไร อันนี้แหละถุง ที่บอกว่าของหนัก มันคืออะไรกันนะอยากรู้ แกะเลยละกันมัดยางให้ด้วย โอ้โห คือ เปิดมาอย่างแรก มันคืออะไรอ่ะ อินตัวสเหรอ อ่านยังไงมันอ่านไม่ออก อุ้ย อ๋อ อุ้ยพี่โต้ง ให้จริงเหรอ เมาส์ปากกา เมาส์ปากกาเหรอ เฮ้ย ไม่ให้น้องจริงดิ โอ้ย ขอบคุณค่ะ นี่แหละ นี่แหละ สิ่งที่จำเป็นสำหรับ artist นะคะ มันคือเมาส์ปากกา นี่สินะที่พี่บอกว่าถ้าพี่ให้เรนไปเรนต้องแบบหุ้ยแน่เลย คืออันนี้ใช่ไหม คืออันนี้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ หนูไม่ต้องซื้อเมาส์ปากกาแล้วมีพี่โต้งให้ <laughs> อันนี้คือเป็นเหมือนพวกวิธีการใช้ใช่ไหม มีแผ่นซีดีให้ด้วย อุ้ย ใช้ดีไหมอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวน้องไปลองใช้ดูดีกว่า ขอบคุณค่ะ มีสายอะไรมาให้ปากกาเรียบร้อยเลย ขอบคุณค่ะ อุ้ย ไม่อยากจะเชื่อ สุดยอด โอเค เดี๋ยวน้องไปลองใช้ สงสัยต้องเปิดไลฟ์วาดรูปไปแล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณนะคะ อุ้ย อันนี้แบบสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือ ที่รองไอ้นี่ปะ ที่ขาตั้ง โน้ตบุ๊กใช่ไหมอ่ะ โอ้ แต่กล่องอย่างเก่าเลย รู้เลยว่า อย่างที่บอกว่าบางอันใช้ได้ไหมหรือใช้ไม่ได้หรือเปล่า เออ ถึงจะว่างั้นก็เถอะ พี่โต้งให้มาบางอันมันใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้หรือเปล่าต้องอีกเรื่องหนึ่งนะ ส่งขยะมาให้หรือไม่ เออ วิ ก็ฝุ่นเกาะอยู่นะ ไม่ได้ใส่แมสด้วยนะ หนูว่าเป็นหวัดแน่เลย ฝุ่น โอ้โห เอาว่าก่อนใช้คงต้องไปทำความสะอาดก่อนถึงเอามาใช้ได้ โอเค ต่อไป โอ้โห นี่สินะที่บอกว่าอาจจะส่งขยะมาให้ด้วย แล้วมาจริง <laughs> สายชาร์จเก่าๆอะไรใดๆ ฮะ ปลั๊กเก่าเอามาให้น้องทำไมเนี่ย หมดหรือยัง อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ใช่ไหมกล้องเว็บแคมที่พี่บอกว่าจะส่งให้อ่ะ เอ๊ะ ทำร่วงอ่ะ โอ้ มันยังใช้ดีอยู่ไหมอ่ะ มัน ถ้าใช้ได้ดีอาจจะเอามาใช้ในอนาคตนะฮะ ใช้ทำวี <laughs> ได้ใช้หรือเปล่า ได้ใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คืออะไรเอ่ย ขาตั้งโทรศัพท์เหรอ เอาของออกก่อนอันไหนเปิดแล้ว อันนี้ออกก่อนนะ โอ้ นี่ไงขาตั้งโทรศัพท์จริงด้วย ขอบคุณค่ะ เหมือนรู้ว่า RAINjin กำลังอยากได้ที่ตั้งโทรศัพท์ เออใช่เรนบ่นอยู่บ่อยๆนี่แหละว่าอยากได้ขาตั้งโทรศัพท์นะคะ โอเค หรือยัง อันนี้มีหูฟัง แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ อันนี้มันคืออะไรพี่บอกน้องที ที่ตั้งกล้องเหมือนกันหรือเปล่าหรือขยะ หรือขยะ โอ้ ส่วนอันที่เหลือคือคิดว่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วป่ะ อุ้ยแฟลชไดรฟ์อันนี้มันของน้องเลยอะ อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าอาจจะมีไฟล์งานเก่าสมัยมหาลัย <laughs> เหมือนแฟลชไดรฟ์เก่าน้องเลยอะน้องก็มี นิดนึงนะ นี่ เหมือนแฟลชไดรฟ์น้องเลย น้องก็มี เหมือนกันเลย แล้วก็เมาส์ มันใช้ได้เหรอ คิดว่าไม่น่าใช้ได้แล้วนะ สุดยอดเลยฮะ น่าจะหมดแล้วแหละ เอาว่าเดี๋ยวเก็บของกันแล้วกัน เดี๋ยวมาสรุปว่าเราได้อะไรมาที่คิดว่าน่าจะใช้ได้บ้างนะฮะ แป๊บหนึ่งเก็บของก่อน
ของที่ได้มาจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือจะมีของสะสมแล้วก็อุปกรณ์ไอทีต่างๆไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอบคุณพี่โต้งที่อุตส่าห์ส่งของมาให้นะคะ พี่ชายสุดที่เลิฟ ขอบคุณค่ะ ใช้ได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะของพวกนี้